สวัสดีครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆท่านนะครับที่ใช้ถังพลาสติกแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแช่หมูแช่เนื้อแช่ปลานะครับ ก็อาจจะประสบปัญหาแบบนี้นะครับ หากความร้อนสูงนะครับ โดยเมืองไทยของเรานั้นนะครับ ปกตินะครับก็จะร้อนอยู่แล้วนะครับ แต่การใช้เทคนิคนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความเย็น ที่เราใช้น้ำแข็งรองพื้นไปแล้วนะครับ ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่ของเรียงเรียงอยู่อีกชั้น ได้ด้วยประสบการณ์นะครับ ที่ผมทำมานะครับ ก็ถ้าวันไหนอากาศร้อนมากๆนะครับ ก็ความเย็นไม่พอนะครับ ก็ต้องบางครั้งนะครับ หมูอาจจะเสียนะครับ อาจจะเน่าเสียได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ไม่ได้ใช้ถังแบบนี้แล้วนะครับ ก็ใช้แช่หมึกกุ้งแค่นั้นนะครับ เพราะว่าซื้อตู้แช่ขนาดใหญ่แบบมาตรฐานมาเลยนะครับ เพราะประสบปัญหานะครับ อย่างที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้ให้ท่านผู้ชมดูอยู่นะครับ แต่ว่าสามารถแก้ไขได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สามารถแก้ไขได้ มาดูกันนะครับว่าผมทำแบบไหนนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความเย็นนะครับ ใช้น้ำแข็งเพิ่มความเย็นด้วยน้ำแข็งนะครับ หากท่านผู้ชมประสบปัญหา ความเย็นในถังไม่พอนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ใช้ถุงพลาสติกเบอร์ไหนก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เบอร์ สิบสองคูณสิบแปด นะครับ จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็ใช้น้ำแข็งเหมือนกันนะครับ ใช้น้ำแข็งเช่นกันนะครับ น้ำแข็งอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้น้ำแข็งหลอดที่บ้านนะครับ ว่าที่บ้านมีน้ำแข็งหลอดอยู่นะครับ ก็ใส่ถุงเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่พอประมาณนะครับ ท่านผู้ชม ใส่พอประมาณ เราใช้วิธีนี้นะครับ แก้ไขได้นะครับ ใส่น้ำน้ำแข็งนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ทำอยู่นี่เลยนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้นะครับ เราดูว่าฝาถังเรากว้างขนาดไหนนะครับ ก็ให้เต็มด้านบนนะครับ ให้เต็มด้านบนฝาถังนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความเย็นได้นะครับ เพราะว่าถ้าฝาถังด้านบนไม่ร้อนนะครับ ข้างล่างก็จะไม่ร้อนนะครับ โดยเราจะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าเรามือหลังมือไปแตะฝาถังด้านในนะครับ ก็จะเย็นมากเลยนะครับ เพราะว่าด้านบนฝาถังนั้นเย็นนะครับ บนฝาถังเย็นนะครับ ถ้าเราไม่ใช้แบบนี้นะครับ ฝาถังนี้ร้อนนะครับ เหมือนว่าพลาสติกด้านบนเนี่ยกระเด้งขึ้นมาเลยนะครับ แล้วหมูด้านล่างนะครับ หรือว่าเราเก็บผักเก็บอะไรก็ตามนะครับ ว่าจะเป็นหมูเนื้อปลาอะไรก็ตามนะครับ ก็ความเย็นก็จะไม่พอนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าทำแบบนี้แล้วนะครับ รับรองว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับอย่างตัวอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะครับ สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ถ้าวันไหนอากาศร้อนๆนะครับ หากไม่ทำแบบนี้นะครับ รับรองเลยนะครับว่าท่านผู้ชมเอาหมูใส่ในถุงไว้เลยนะครับ แล้ววางไว้ข้างล่าง แล้วกบน้ำแข็งไว้นะครับ เปิดขึ้นมาดูนะครับ ถุงหมูที่ท่านใส่อยู่นั้นนะพองขึ้นมาเลยนะครับ ว่ามีประสบการณ์แล้วนะครับ จึงมาบอกเล่าต่อกันนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และ ที่สำคัญที่สุดนะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง ติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาถุงออกนะครับ แล้วเรามา เปิดฝาถังนะครับ แล้วดูข้างในนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับฝาถังด้านในนะครับ ผมจะเปิดฝาถังนะครับ แล้วก็ พาท่านผู้ชมนะครับ มาสังเกตดูนะครับว่า จุดที่เราเพิ่มความเย็นไปนั้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตฝาถังนะครับ จะเห็นละอองน้ำติดอยู่นะครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าเรารักษาอุณหภูมิด้านนอก ให้เขานะครับ แล้วก็อุณหภูมิข้างในนะครับ ก็จะ เพิ่มความเย็นได้นะครับ เพราะว่า ด้านฝาด้านบนนั้นเราเพิ่มความเย็นนะครับ ไม่ให้ ความร้อน นั้นเกิดขึ้นอยู่ข้างนอกนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หาก ลดความเสี่ยงได้นะครับ หากท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ เกิดปัญหา ความเย็นในถังไม่พอนะครับ เมื่อวันที่อากาศร้อนๆนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ใช้เป็นตู้แช่มาตรฐานแล้วนะครับ ไม่ใช้แบบนี้นะครับ ลดความเสี่ยงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนำพลหมูย่างเกาหลีด้วยนะครับ ด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ